จะกินต้มทุกวันมันก็เบื่อเนาะวันนี้ก็เลยเปลี่ยนเมนูค่ะ จะลองทำก้อยเครื่องใน แต่พลอยจะทำแบบสุกนะคะ ขั้นตอนแรกก็เตรียมเครื่องในที่เราได้มาจากตลาด1พวงนะคะ มาแกะถุงแกะเชือกให้เรียบร้อย วันนี้พลอยจะไม่ล้างนะ เขาบอกว่าล้างเนื้อก่อนทำจะคาวนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลองดูซิเราจะต้มแบบไม่ล้างว่ากลิ่นมันจะซอฟลงไหม คือคลิปก่อนที่ทำเนื้อโดนด่าฉ่ำเลยค่ะ โดนคอมเมนต์ว่าทำกับข้าวไม่เป็นบ้าง โอ๊ยเสียของหมดเลยล้างเนื้ออะไรอย่างเนี้ยในวันนี้ลองพิสูจน์ค่ะ ต่อให้เขาบอกว่าไม่ล้างและไม่คาว แต่เราก็ต้องใส่เครื่องสมุนไพรนะจ๊ะ เครื่องสมุนไพรพื้นบ้านของเรานี่แหละค่ะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วพลอยก็จะเอา ตะไคร้มาบุบๆก่อนนะคะ ตะไคร้พลอยใช้ที่2หัวค่ะ บุบตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ตามด้วยข่าค่ะ ข่าวันนี้ก็อาจจะออกดูแก่ๆนิดนึงนะคะ ข่าแก่แล้วก็เก็บไว้นานด้วยทั้งแก่ทั้งแข็งทั้งแห้งค่ะ สับข่ามาสัก 2-3 แว่นนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ 7-8 ใบนะคะ หรือตามความชอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำทุกอย่างใส่ถ้วยไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทลงหม้อค่ะ ใส่รวมกันเลย ก็มาเตรียมปรุงรสหม้อต้มเนื้อกันเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไปผงชูรสตามด้วยค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดที่เราเตรียมเอาไว้ พอหม้อเดือดก็ใส่เครื่องในลงไปค่ะ เครื่องในที่เขาทำพวงแบบนี้ก็จะมีหลายๆอย่างนะคะ รวมกัน1พวงในราคา100บาท มันก็คุ้มอยู่นะ ระหว่างรอเครื่องในสุกเราก็มาเตรียมหั่นหอมที่จะใส่ลาบเครื่องในหรือว่าก้อยเครื่องในของเราค่ะ ก็จะมีต้นหอมแล้วก็สะระแหน่อะไรพวกนี้นะคะ วันนี้ฝนตกหาผักไม่ค่อยได้ แล้วพลอยก็จะเพิ่มความหอมให้กับลาบหรือว่าก้อยของเราด้วยพริกสดนะคะพลอยใช้เป็นพริกขาวค่ะ หั่นรวมกันเลยนะคะ ทั้งพริกทั้งหอมค่ะ ไม่ต้องแยก เพราะเวลาเราคนลาบเราก็จะเทลงพร้อมๆกัน หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเนื้อเรายังไม่สุกค่ะพลอยใช้เวลาตุ๋นเครื่องใน1ชั่วโมงนานเหมือนกันนะคะ กว่าจะนุ่ม จากนั้นก็หยิบขึ้นมาได้เลยค่ะ พลอยจะเอาไปหั่นที่จะทำก้อยนะคะ เอามาพอที่จะก้อยค่ะ ที่เหลือก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ให้เขาเปื่อยนุ่มละลายในปากได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำเครื่องในที่จะทำก้อยหรือว่าทำลาบมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นชิ้นพอดีคำได้เลยจ้ะ ก็จะร้อนหน่อยหั่นยากนิดนึงนะคะ ไม่ต้องถามนะว่าพลอยใส่อะไรบ้างที่เขาให้มาในพวงอะค่ะพลอยก็ใส่สุอย่างสุแนวเลยอย่างละนิดอย่างละหน่อยเอามาหั่นรวมๆกันค่ะพลอยก็เรียกไม่ถูกว่าอันไหนเป็นอันไหนมุนอุยปุยเลยค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมหม้อมา1ใบไว้คนลาบค่ะ เทเครื่องในที่เราหั่นเอาไว้ลงไปเลยค่ะ เราจะคนในหม้อนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยผงชูรสแล้วก็เกลือป่นพริกป่นใส่ได้ตามความชอบตามด้วยข้าวคั่วนะคะ แล้วก็น้ำเพี้ยค่ะที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โคเลโคเลเลยจ้ะหน้าตามันก็จะออกแปลกๆนิดนึงนะ มันจะเหมือนลาบเนื้อก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะ มันจะเหมือน อะไรก็ไม่รู้ก็เหมือนบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ปิดท้ายด้วยหอมที่เราซอยเอาไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย เมนูนี้ก็ทำง่ายนะ รสชาติออกมาก็ใช้ได้ค่ะ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เด้อ สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากลองชิมก็ลองจัดดูค่ะ ตามสูตรนี้เลย หรือมีเมนูดีๆมาแนะนำก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ น้องอยากรู้ค่ะ สำหรับเมนูนี้น้องก็บอกว่าแซ่บอีหลีเด้อ